ครับวันนี้วันที่ 27 กันยายน 2564 นะครับ แม่บ้านทำความสะอาดบ้านของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็ไปพบระเบิดเข้าจำนวน 2 ลูกนะครับ ทำความสะอาดรอบบ้านนะครับ ตามที่ เห็นในภาพนะครับ กระผมหนุ่มเสือก็สันนิษฐานว่า คือคอ60นั่นเองนะครับนะลูกคอ60นะครับ ยังไม่ใช่ปืนใหญ่นะครับ นะ จากก็ถูกฝังอยู่ในดินนะครับ แล้วก็ น้ำกัดเซาะนะครับโผล่ขึ้นมาได้พบเห็นนะครับ แน่นอนครับภูหินร่องกล้านะครับ ในอดีตก็เป็นสมรภูมิรบเก่านะครับ ระหว่าง ทหารฝ่ายรัฐบาลและก็พรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับพบเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ในพื้นที่ภูหินร่องกล้านะครับ แต่ในช่วง ที่ผ่านมานะครับ ก็นานๆที่จะพบ ก็นานนะครับที่จะพบนะครับ เพราะว่า ถูก ทหารช่างนะครับ ได้เก็บกู้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปส่วนมากแล้วนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับถูกอยู่ที่อยู่ในป่า ก็ถูกไฟป่าไหม้แล้วก็ระเบิดไปนะครับ อันนี้นะครับลูกคอ60จำนวน 2 ลูกนะครับ อยู่บริเวณบ้านพักเนี่ยนะครับนะ ก็เป็นจุดที่ทหารฝ่ายรัฐบาลนะครับ เดินขึ้นมานะครับ เดินเท้าขึ้นมาทหารฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์ก็มาสกัดกั้นนะครับ สู้รบกันบริเวณนี้นะครับ แถวลานกลางเต็นท์ของภูหินร่องกล้านะครับ แถวบ้านพักกันแถวนี้นะครับ ในยุคปี 1415 ในยุคนู้นแหละครับนะ ก็ ซากสงครามนะครับ ทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็ได้แจ้งไปที่เจ้าที่ตำรวจนะครับ เจ้าที่ตำรวจก็คงจะเป็นชุด EOD นะครับ ที่มีความรู้ทางด้านวัตถุระเบิดนะครับ ก็ มาเก็บไปนะครับ เก็บไปแล้วก็ได้คงจะนำไปทำลายนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้เก็บไว้หรอกนะครับ ใช้ฝักแคระเบิดทำลายกันนะครับ ตามสถานที่ที่เป็นจุดทำลายระเบิดของที่เจ้าที่ตำรวจเขานะครับ อ่ะอันนี้ก็นำภาพมาให้ชมกันนะครับ ไม่มีอันตรายครับ